นางงามสมิหลาเดือด ผู้ประกวดประท้วง เชื่อ ล็อกมง จี้กรรมการเผยคะแนน สุดท้ายเวทีล่ม เวทีประกวดนางงามสมิหลาที่จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากเกิดเหตุการณ์ชุลมุน ขณะกำลังคัดเลือกนางงาม ห้า คนสุดท้าย ให้เหลือเพียง สาม คนสุดท้าย ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ชมในงานที่มองว่าผลการตัดสินค้านสายตา ก่อนหน้านั้นมีการคัดเลือกนางงาม สิบ คนสุดท้าย ให้เหลือเพียง ห้า คนสุดท้าย โดยในรอบดังกล่าว นางงามที่หลายคนมองว่าเป็นตัวเต็งของเวทีนี้กลับตกรอบ ต่อมาเมื่อถึงรอบคัดเลือกนางงาม ห้า คนสุดท้าย ให้เหลือ สาม คนนั้น ในช่วงเวลาที่นางงามคนที่สามกำลังฟังคำถามจากกรรมการอยู่ บรรดานางงาม ห้า คนที่ตกรอบไปในรอบเมื่อครู่ ก็มายืนด้านล่างเวที บริเวณด้านหน้าโต๊ะคณะกรรมการ และมีปากเสียงกัน ทั้งยังขอให้กรรมการเปิดเผยคะแนนออกมาให้ดูว่ามีการให้คะแนนกันจริงๆ เพื่อไม่ให้ตกเป็นข้อครหาว่าวางตัวผู้ชนะหรือล็อกมง ในภาษาวงการนางงามตั้งแต่แรก ผลปรากฏว่าไม่มีการเปิดเผยคะแนนกันแต่อย่างใด เหตุนี้ทำให้นางงาม ห้า คนเดินขึ้นไปบนเวที และหนึ่งในนั้นคือนางสาวอรพันธ์ ณ เชียงใหม่ ที่เคยชนะการประกวดนางสาวลำพูน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คว้าไมโครโฟนจากพิธีกร เพื่อขึ้นไปพูดแทนเพื่อนผู้เข้าประกวดที่ไม่พอใจกับผลการตัดสิน ตนเชื่อว่าเวทีดังกล่าวไม่ยุติธรรมเท่าใดนัก ทำให้ทีมงานปิดจอและปิดไมโครโฟน อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นมีการรายงานว่าเวทีดังกล่าวต้องยุติการประกวดลง โดยไร้ผู้ชนะ และมีการแบ่งเงินรางวัลให้กับผู้เข้าประกวด สิบ คนสุดท้ายเท่ากัน ให้ทุกฝ่ายเกิดความสบายใจ